สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ ห้าหนึ่งเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้วิดีโอคลิปแล้ว คำว่าข้อความจากคนรักเก่านะคะ ทุกคนแปลว่าคุณต้องจบกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว หรือรักรักเลิกเลิก เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายก็ดูได้เช่นกัน แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวม มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ มาดูกัน นะคะ ใบแรกเลย ห้าถ้วย บางท่านยังมีบาดแผล ยังมีความรู้สึก กับความรักความสัมพันธ์ที่เคยเสียใจนะคะ The Chariot สามดาบ สี่ถ้วยนะคะ Strength สี่ไม้เท้านะคะ วิว อัศวินดาบ หนึ่งไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับเป็นสามไม้เท้านะคะ จากที่หมอเมนดู คุณคุยกับใครบ้างหนึ่ง บางท่าน Wheel of Fortune คุยกับคนเกิดวันพฤหัส มีชาวธาตุไฟ มีราศีเมษ อันนี้ราศีสิงห์ แล้วก็มีชาวราศีธนูธาตุไฟนะคะ The Chariot ชาวกรกฎ Queen ถือถ้วยก็คือธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก อันนี้นะคะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน ใบแรกเลยค่ะทุกคน ความรักความรู้สึกนี้คุณยังเสียใจอยู่เนาะ คุณยังเศร้าใจอยู่ นะคะ สามดาบ ความรักความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีแผลอยู่ในใจเห็นไหมคะ เรา เราก็เจ็บปวด เราก็เสียใจ แต่ตอนนี้หมอมินว่า ถามว่าคุณยังคิดถึงไหม คุณยังถือไว้อะ คุณยังคิดถึงบ้างแหละ แต่คุณเริ่มเข้มแข็ง เริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้ว มาดูกันค่ะทุกคน ตกตำแหน่งปัญหาสี่ไม้เท้า ความรักที่คุณมอบให้ใครบางคน เป็นความรักที่จากใจของคุณเลย ควีน ควีนถือถ้วยนะคะ เป็นรัก รักที่เรามีแต่ให้และจริงใจ มาดูกันที่ผ่านมาความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างไร นะคะ ข้อความจากคนรักเก่า High Priestess <coughs> ใบแรกเลย อันนี้คนเกิดวันจันทร์นะใบแรกเนี่ยหมอมินว่าความลับไม่มีในโลก บางท่านไปเจอ ไปคุยนะคะ สักพักคุณจะรู้ความจริงว่า อ้าว เขาไม่โสดเหรอ กรณีบางคนนะคะ หรือคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นแฟน เป็นคนคบ เป็นคนมาก่อน แล้วอยู่ๆความลับก็ไม่มีในโลกเหมือนกันนั่นแหละค่ะ คุณไปรู้ว่าเฮ้ย เขาทำอะไรลับหลังเรา แอบคบกับคนอื่น The High Priestess นะคะ อัศวิน ขออภัยค่ะ เด็กถือเหรียญ อันนี้ไพ่เพจ ธาตุดินกันผสมมังกร อ่ะ ออกมาสองใบเลย ห้าดาบ สี่ถ้วย ออกมาตีคู่เลย เบื่อนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เราก็ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครหรอก คุณเคยคิดมาก เครียดกังวลนะคะ Hierophant ชาวพฤษภไพ่พระ เก้าไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยสองไม้เท้า Temperance ไพ่ใต้สำรับเป็นแปดดาบ ความรักนี้บางท่านเป็นรักต่างวัยนะคะหรือความรักคุณมีอะไรที่แตกต่างกัน ใบนี้บางท่านมันแตกต่างกันเยอะบางคนก็อายุหน้าตาทางสังคมความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอะไรแบบนี้นะคะที่ผ่านมาคุณมีความเครียดความกังวลบางท่านตกส, สภาวะที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คบกันจริงจังหรอกค่ะเป็น เป็นคนคุยแต่ความสัมพันธ์นี้มีตัวเลือกทางเลือกเยอะอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้หรือกรณีบางท่านไปรู้ ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณถ้าคุณเป็นแฟนเป็นมาก่อน นะหรือไปเป็นนี้คือความรักที่เป็นความลับค่ะทุกคน นะ คุณอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วเจอเคยไหมคะอยู่ๆคุยกับเราสักพักหนึ่งอ้าวอยู่ๆรู้ทีหลังว่าเขามีแฟน คุณ กรณีบางคนเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาไม่เข้าใจกัน แม่หมอเห็นเป็นสองประเด็นความขัดแย้งบางคนเป็นความรักที่อยู่ไกล คุณเคยรอนะรอความจริงความชัดเจน นะคะรอวันที่เขาจะเคลียร์แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่เคลียร์ บางท่านคุยกับคนทางไกลเช่นคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐคนละประเทศนะคะ คุณเสียใจมากค่ะทุกคนคุณปิดกั้นกันไปแล้วเนี่ยใบนี้ ก็คือมีการปิดกั้นมีกำแพงหรือบล็อกกันไปบางคนเป็นรักต่างวัยมากๆนะเหนื่อยนะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเบื่อกับความรักที่เขาไม่ชัดเจนหรือเขาไม่ทำอะไรเขานิ่งเฉยหรือ หรือบางท่านนะคะคุณทุ่มเทมากๆเขาก็ไม่ได้ใส่ใจมาดูปัจจุบันดีกว่าค่ะว่าเขาทำอะไรอยู่ นะ ข้อความจากคนรักเก่ามาดูว่าตอนนี้เขาทำอะไรเขาเป็นอะไร เขาทำอะไรอยู่ที่ไหนเขาดีไหมเขาไปได้ดีไหมอะไรแบบนั้นนะคะ ใบแรกเลยอัศวินเหรียญ นะ ความรักนี้มันนิ่ง หกดาบค่ะคุณมูฟแล้วล่ะ The Devil อันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนหนึ่งถ้วย เจ็ดดาบคนนี้คนที่ทำอะไรลับๆล่อๆแม่หมอว่าเขาส่องคุณอยู่นะช่วงนี้ แปดเหรียญ แปดไม้เท้า นะคะ เก้าเหรียญ The Fool เจ็ดไม้เท้า นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะคนเกิดวันเสาร์ คนคนนี้ตัวเขาเป็นยังไงแม่หมอว่าเขาก็เป็นคนเก่งนะคนเก่งที่นึคนเก่งคนนึงทำอะไรเขาก็เป็นคนกระตือรือร้นไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องทำงานก็ตาม แต่ความสัมพันธ์นี้มันคุณกับเขาท่าทางจะปิดกั้นกันไปแล้วค่ะบล็อกกันไปเรื่องเพิ่งเกิดหรือเกิดนานแล้วความสัมพันธ์นี้มันนิ่งตอนนี้เป็นยังไงบ้างแม่หมอว่าเขาไปเจอความรักที่เจ้าชู้เป็นความรักที่ เจอคนที่แบบมีเสน่ห์เหมือนเขาผิดศีลธรรม ความรักไม่ซื่อสัตย์นะคะ ตอนนี้น่าจะโสดแล้วหรือความรักไปไม่รอด ตอนนี้สืบสองคุณอยู่นะ คนคนนี้ความลับเยอะ นะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับคุณแม่หมอว่าคุณน่าจะโมบแล้ว แต่ดูไพ่ของเขาไม่ดีนะคะ ถ้าเขาไปดีลกับใครแม่หมอว่าหนึ่งไปดีลกับคนที่อาจจะ ออนไลน์ ตอนนี้เขาคุยกับใครหลายคนแต่ไม่มีใครที่ใช่ที่สุด คุณเห็นไหมคะ คุยกับใครหลายคนก็จริงแต่เป็นแค่เงา นะ บางคนก็ดึงคนใกล้ตัว แต่ความรักไปไม่รอดนะคะทุกคน ตอนนี้แม่หมอว่าเขาสืบสองคนอยู่ ตอนนี้ก็คือว่างแล้ว ถามว่าว่างแล้วว่างหมายถึง จบแล้วความสัมพันธ์ นะกรณีบางคน แต่เขาก็คุยกับใครไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ยังไม่ได้ชัดเจน นะคะมาดูกันความคิดของเขาที่มีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง บางคนถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งเขาชอบชอบเอาแต่ใจแล้วก็ดื้อ นะคะ ก็คือไม่เคยยอมรับผิด ให้สบายใจก่อนแม่หมอว่าเขาจะติดต่อสื่อสารคุณมา มาดูกันใบนี้อยากออกนะเขาคิดยังไงคุณ สี่ถ้วยค่ะ เขาเคยเพิกเฉยคุณ เคยนิ่งใส่คุณหรือ เขาเป็นคนที่มีคนคุยเยอะแล้วไม่ชัดเจนก็ได้ อ่า The Moon ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ราศีมีน แม่หมอว่าตอนนี้เขากำลังสับสนแล้วก็ทุกข์เศร้าคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในสิ่งที่เขาทำ แล้วก็เขาก็คงรู้ว่าตอนนี้คุณน่าจะมีกำแพงกับเขามากๆนะคะ หยิบมาสองใบ บางท่านเป็นเรื่องคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณหรือคุณทั้งคู่มี ประเด็นเรื่องความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ อืมหกดาบ ความรักนี้มันต้องมีใครที่เป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว เด็กถือไม้เท้าค่ะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณอยู่นะ เจ็ดเหรียญรอ รอโอกาสรอจังหวะ เขารู้ว่าคุณทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ให้เขามากๆ เต็มใจดูแล support นะ คุณเห็นต้นไม้นี่ไหมคะ เจริญเติบโตและออกดอกออกผลเนี่ย The Chariot นะความรักบางท่านอยู่ไกลหรือคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มามาก The Sun คนเกิดวันอาทิตย์หมอว่าเขาคิดถึงคุณ นะคิดถึงสิ่งต่างๆที่คุณคือนึกมาแล้วคุณเขามีความสุขนะคะ ไพ่ The Death ออกมาแล้วความสัมพันธ์น่าจะจบ ถ้าไม่จบไม่จาก คงไม่รู้ใจตัวเอง หกเหรียญนะคะ ความรักนี่มันไม่เท่าเทียมกัน เขาก็อยากได้โอกาสจากคุณนะคะใบนี้ หรืออยากกลับมาทุ่มเทใส่ใจเพื่อคุณให้และได้รับพอๆกัน เพราะว่าตาชั่งมันขึ้นแล้วตาชั่งมันตรงนะคะ Empress คนเกิดวันศุกร์แน่นอนแหละคุณยังเป็น Empress ของเขา คุณให้ใจให้ความรู้สึกให้สิ่งดีๆเขามามากมาย แต่ตอนนี้แม่มองว่าเขาน่าจะไปไม่รอดนะคะ คุณนิ่งมากเลย แล้วเขาก็เป็นคนปากแข็งด้วยนะคะ คิงถือดาบเนี่ย ไม่เคยยอมรับผิดนะอยากมาง้อคุณนะใบนี้ นะคะบางท่านคุยกับพ่อไม้แม่ไม้ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดเลยแต่ว่าคุณเห็นไหมคะสามดาบนะ แต่เขาทำคุณเจ็บไว้มากนะคะบางท่านเป็นเรื่องพูดจาทิ่มแทงความรู้สึกกันบางคนก็เป็นเรื่องที่เขาทำลับหลังคุณ ความลับไม่มีในโลกนะคะแล้วเขาก็ปากแข็งที่ผ่านมาเหมือนถ้าแม่หมอเปรียบคือเหมือนนกที่บินไปตอนนั้นนะแบบ อ่าแบบตีปีกพึบๆนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเหมือนนกปีกหักไปแล้วไม่ได้ ไม่ได้เหมือนเป็นที่เขาคาดหวังหรือคาดคิดตอนไปเนี่ยยังแบบอย่างสวยเลยนะคะ อืม มาดูกันถ้าเขาอยากบอกแล้วค่ะเขาอยากบอกอะไรคุณ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ก่อนเนาะ ในเดือนสิงหานี้เป็นอย่างไรข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุไฟนะคะ ใบแรกเลย คุณเจ็บแล้วจำ คุณเจ็บมาเยอะ แฮงแมนคุณไม่อยากไปต่อนะบางท่าน นะคะเขายังคิดถึงคุณนะ เขากลัวคุณไม่ไปต่อ อ่าบางกรณีคุณคุณปิดกั้นเลยนะเนี่ยคุณบล็อกหรือปิดกั้นพอละคุณโฟกัสเรื่องเงินทอง นะคะ กรณีบางคนคุณก็ยัง มูฟไม่ได้เต็มที่หรอกค่ะยังคงคิดถึงบ้างแต่ถ้าจะกลับมาคุณจะพิจารณามากๆนะคะ สองถ้วยมีสองถ้วยขึ้นมานะ สองไม้เท้า กระติก ห้าดาบ สองเหรียญ เก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกันแปดไม้เท้ามีคนติดต่อคุณมานะคะ แต่ แต่สันคุณมีคุณ Emperor ราศีเมษคนเกิดวันอังคารบางคนคุยต่างชาติ เอ่อ The Judgment นะคะ เป็นไพ่ผลการกระทำคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณตรงจริตกับคลิปหมอเดือนสิงหาเนี่ยนะคะแม่หมอว่าจะมีใครบางคนติดต่อสื่อสารคุณมา บางท่าน นะคะอาจจะกลับมาหมอตีเป็นเรื่องมีปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้ง คนคนนี้จะติดต่อมาแต่ความสัมพันธ์นี้เหมือนตัวคุณคุณเริ่มรู้สึกแล้ว นะคะว่าบางท่านจะตัดบทไปก็มี แต่ถ้าความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องรักเราสองสามคนในความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังถึงจะติดต่อคุณมาแล้วมันยังคาราคาซังไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเหมือนคุณก็ไม่เอาแม่หมอว่าเขาสืบสองคุณใบเนี้ย นะ แต่เหมือนสิบดาบขึ้นมาคุณเจ็บนะคะคุณคุณรู้สึกแล้ว แม่หมอว่าใครบางคนไปไม่รอดแล้วอาจจะวนกลับมา แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือความสัมพันธ์นี้ คุณกลัวนะแต่คุณเห็นไหมไหม คุณเสียใจมาก่อนนะคะ คือเราเราเจ็บแล้วจำอะมาดูนะคะไพ่อยากจะบอกสุดท้ายอะไรคุณ ไพ่ไฮโลแฟนต์ไพ่พระนะคะ ตอนนี้แม่หมอว่าคุณคุณชอบ ปฏิบัติธรรมไหว้พระนะคะสวดมนต์หรือมีสติมากขึ้น โอ้โหนะคะคุณใจแข็งมากเลยใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะหรือถ้ากลับมาเขาต้องเคลียร์จริงๆเขาต้องชัดเจนใบนี้นะคะ ถ้าทำให้คุณเสียใจทำให้ชัดเจน คุณมูฟแล้วนะ คุณมูฟและสิ่งทุกสิ่งอย่างนะคะคุณได้รับชัยชนะและคุณทำเต็มที่แล้ว อ๋อบางท่านไม่เอานะคะใจแข็งมากหรือ สองใบนี้ความหมายคือเขาต้องชัดเจนจริงถ้าเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไปไม่รอดหรือวนๆเวียนๆระหว่างคุณแล้วเขายังไม่ได้เคลียร์อีกฝั่งหนึ่งแม่หมอว่าสองใบนี้คือหนึ่งคุณตัดจบไปแล้วที่ผ่านมาสองถ้ากลับเข้ามาคุณต้องคุณต้องดูดีๆนะคะหมายถึงไพ่สองใบนี้คุณจะดูดีๆเขาเคลียร์จริงไหมเขาชัดเจนจริงไหม คุณไม่อยากเจ็บอีกนะคะ สามเหรียญ <laughs> กรณีบางท่านคุณปิดกั้นจริงๆนะคุณบล็อกด้วยคุณไม่เอานะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิปแรนดอมของหมอมินนะคะทุกคน กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยอันนี้เป็นที่จริงก็เป็นช่องเก่าหมอมินละค่ะแต่แม่หมอยัง ไม่ได้อัปเดตนะคะตอนนี้ก็คือมาอัปเดตแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ